ออกมาเดินเล่นกับฝรั่ง ลูกชายอยู่ไหนวะอิสมักซิอุ้ยบรรยากาศเย็นจ้อยๆนะยายจ๋าผ้าพันคอติดคอมาเนาะวันนี้ก็มาแล้วมาแล้วตัวป่วน <laughs>
Bij oma thuis zijn ook veel Pokémon.
รู้จักใส่เสื้อ แขนยาว ลมเย็นนะเนี่ย
Hoe weet jij?
มาป้าป้าออก กำลังกาย
Die tijd was Pokémon niet eens ontstaan.
เราไปดูกันว่าสปอต
Je hebt niet gekeken bij oma thuis.
มีอะไรนะฮะ
Ja.
พอลูกชวนออกนอกบ้านตั้งแต่รอบบ่าย
Pokémon bij oma.
Dit blijft.
มาแล้วเนี่ย
En bij ons op het terras boven.
Dank u, mama.
อะไร
Je hebt gepraat en dan de Pokémon is weggeschrokken.
เอา <laughs> มันเกี่ยวไหม
Ik had hem geklikt, die was in mijn Pokémon en dat had je gepraat heeft. Die is gewoon direct weg.
เออโยโย่ความผิดมาม่าจับโปเกมอนไม่ทันวะสั้น
Dank u, mama.
มาม่าจะรู้เรื่องไหม
Mm.
โอ้โหทะเลาะกับมาม่าโดยไม่ได้เรื่องเนี่ยนะ
Want je hebt de Pokémon afgeschrikt met jouw stem.
ตังเจือ
Of misschien was het een gezicht.
เออ ฮะไหนดูหน้าดิอาชน
Niks. Hello.
<laughs> คนอะไร
Pokémon.
โอ้โหมาม่าพูดว่าซันโปเกมอนวิ่งหนีว่าซัน <laughs> คลิกไม่ทัน คนอะไร
Maar, mama, dit is de één.
กลายเป็นความผิดของมาม่าเลย
Ja, de paardjes zijn teruggekomen. We zijn een nieuw stuk van de familie.
ลูก ตามพ่อลูกไปนะคะยา ดา
Daar de bruine, daar de witte.
ลูกสาวยังไม่กลับมาจากทะเลพรุ่งนี้มั้ง
Waarom zijn er twee Pokémon daar binnen?
เนาะ บรรยากาศ
Daar zijn en daar zijn.
ดีแต่ว่าเย็นชิวๆอยู่เนาะ
Ik snap nog de familie.